สวัสดีครับ พี่พิง ชาว
YouTube
YouTube ของแม่จ๋าพาชิว
วันนี้คุณลุงมากินข้าวแทน
วันนี้คุณลุงมากินข้าวแทนครับ
แม่จ๋าท้องอืด
แม่จ๋าท้องอืดกินไม่ได้ จะมี น่องไก่ปีกไก่
ยกขึ้นยกจาน
นี่นะครับ
เอามาใกล้ๆกล้องแล้วก็มีน้ำ
พอ เราพอได้แค่มื้อเย็น
ข้าวเหนียว แล้วก็มีขนมแก้
มีขนมปัง กับ แยมใบเตย
กินเลยค่ะ สวัสดีค่ะฝากคุณลุงหน่อยนะคะวันนี้ท้องอืดค่ะ
สั่งเลย
โอเค เจ็บคอด้วยก็เลยไม่อยากกินอะไร อะไรคะ
ด้วย
ก็เทราดลงค่ะ ก็อันนี้ขึ้นข้างบนแล้วก็เทลงตรงนี้ไม่งั้นก็เทจิ้มทีละน้อย นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวแกะให้คุณลุงคุณลุงก็ต้องมี เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวแม่จ๋ากิน วันนี้วันพ่อก็เลยให้พ่อออกคลิป
วันนี้วันพ่อไม่ได้ไปไหนครับ หยุดงานหนึ่งวัน
วันนี้ก็เลยให้พ่อทำคลิปให้แม่จ๋าจ้ะ
จึงทำคลิปให้แม่จ๋านะ แม่จ๋าช่วงนี้พักเบรก
พักเบรกก่อนเพราะว่าบวมอะไรนะเขาเรียกว่าบวม น้ำปลาผงชูรสอ่ะเขาเรียกอะไรเค็มอ่ะ เลยลดก่อน โซเดียม บวมโซเดียมค่ะทุกคน อร่อยไหม สุขสันต์วันพ่อจ๋า สุขสันต์ วันพ่อนะจ๊ะพ่อจ๋า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมพ่อจ๋า ลุงร้อนต้องเปิดพัดลมให้ลุงนะคะ
น่อง อาหารพื้นเมือง น้ำจิ้ม นิดหน่อย
อร่อยไหมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพอได้
รู้สึกว่าตัวบวมหน้าบวมมากเลยกินเค็มเยอะ หยุดวันหนึ่ง
เพื่อนๆทานข้าวกันยังครับ ทานด้วยกันนะครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ลุงก็อิ่มแล้วก็กินขนมต่อนะคะลุงนะ ขนมปังสังขยา
อิ่มแล้ว
ลุงก็กินขนมต่อเลยจ้ะน้ำจ้ะ
อิ่ม
กินขนมต่อเลยนะ
กินขนมต่อเลยนะครับเป็นขนม ที่เขาเอามานึ่ง
คนแก่ก็ต้องกินข้าวแล้วตัดหวานไอ้กินหวานตัดข้าวก็ปิด ปลูกบอกคำก็แก่สองคำก็แก่
ตามด้วยชาเขียวปั่น จาก อเซเว่น
อ่ะ
ขนมปังนี่เนื้อแน่นมาก เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมมือไม้ หงอยเหมือนสมัยก่อน เมื่ออดีตตอนเด็กๆเรียนรำไทย ก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับ
แฟนพระไหม แฟนพระไหม ไม่ได้เป็นตุ๊ดแฟนพระหรือเปล่าไหนดูสร้อยแฟนพระหรือเปล่า แฟนพระ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาแล้วปล่อยทุกคนดูสร้อยกับผ้าน่ะเท่ากันเลย <laughs> พระองค์นิดเดียว สร้อยน่ะก็เท่าองค์พระเลย ให้สร้อยใหญ่ๆบอกมันหนักไม่เอา เอามาไว้แล้วลืมพอดีไปหาเจอบอกอ้าวอยู่นี่นี่เองหาตั้งนานโหคุณลุงเอ้ย ขี้หลงขี้ลืม ฝากลุงหน่อยนะคะ
เริ่มอิ่มแล้วครับคลิปนี้ขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันพ่อกันนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย